เพราะบางคนนั้นภายในเขาอาจจะมีความทุกข์มาก เหมือนตกนรกทั้งเป็น แต่ภายนอกนั้นเขาอาจจะไม่แสดงออกมาทางคำพูด หรือการกระทำให้เราเห็น ฉะนั้นเราเองถ้าถูกคดโกง ถูกหลอกลวง หรือเขายืมเงินเราแล้วเขาไม่ยอมคืน เขาจะต้องได้รับผลแห่งกรรมนั้นอย่างแน่นอน ไม่วันใดก็วันหนึ่ง คลิปนี้ก็จะมาแบ่งปันกับคุณผู้ชมในเรื่องที่หลายๆท่านเองนะครับ ถูกโกง บางท่านเองถูกโกงเงินทอง โกงไปเยอะด้วยนะครับ หรือบางท่านเองก็อาจจะช่วยเหลือผู้อื่น ด้วยการให้ยืมเงิน แล้วก็เขาก็ไม่คืน คือโกงเอาเงินไปเลย โดยที่ไม่คิดที่จะเอาเงินที่ยืมไปนั้นมาคืน ก็เกิดความคิดว่าคนที่โกงเงิน หรือยืมเงินแล้วไม่คืนนั้น วิบากกรรมมันจะเกิดอะไรขึ้น เพราะบางท่านเองนะครับ ถูกโกงก็ด้วยการที่ถูกหลอกลวงให้ไปลงทุน หรือบางท่านเองก็เป็นคนที่รู้จัก ก็มาหลอกลวงมาโกงเงิน หรือหาวิธีพูด หาวิธีชักจูง ให้เรานั้นต้องเสียเงิน คือหาวิธีที่จะเอาเงินออกไปจากเรา หาวิธีคดโกงเราด้วยวิธีการต่างๆนานา ก็เกิดความคิดว่าคนเหล่านี้ทำไมเขายังมีชีวิตที่ดี ยังเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยได้ ทำไมเขาไม่ได้รับผลกรรมที่เขาทำไว้ ที่เขาไปคดโกงผู้อื่น หรือเขาไปหลอกลวงคนอื่น หรือที่เขายืมเงินคนอื่นแล้วเขาไม่คืน ทำไมกรรมเหล่านี้ไม่ส่งผลกับเขา ทำไมเขายังมีชีวิตที่ดีได้ ก่อนอื่นเราเองต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า กรรมนั้นก็คือเจตนา เมื่อมีเจตนาแล้วก็ย่อมกระทำกรรมด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ทางใดทางหนึ่ง ก็จะเป็นกรรมขึ้นมา ส่วนในเรื่องของวิบากนั้นมันก็จะส่งผล อาจจะส่งผลทันควันเลยก็ได้ หรือถ้าไม่ส่งผลทันควัน มันก็จะรอส่งผลในเวลาต่อมา และส่งผลในเวลาต่อมาอีก ดังนั้นบางทีการที่คนอื่นมาหาวิธีคดโกงเรา หรือเขายืมเงินเราได้แล้ว เขาไม่เอามาคืนเรา ซึ่งในเรื่องวิบากกรรมเหล่านี้นะครับ บางทีวิบากกรรมอาจจะไม่ส่งผลกับเขาในปัจจุบันก็ได้ แต่ผลวิบากกรรมนั้นถึงเวลามันจะส่งผลของมันอยู่แล้ว ถ้าเขายังไม่สามารถที่จะดับตัณหาความอยากได้ แน่นอนว่าอย่างไรเสียเขาก็ยังทำกรรม และผลวิบากแห่งกรรมก็ยังมี เขาจะต้องได้รับผลวิบากกรรมในวันใดวันหนึ่ง เพราะผู้ที่ไม่ต้องรับผลกรรมก็มีแต่ผู้ที่ได้ความเป็นนิพพาน หรือหลุดพ้นจากความทุกข์ไปแล้ว แต่ถ้ายังเป็นปุถุชนอย่างพวกเราอยู่ ยังมีตัณหาความอยากอยู่ ยังอยากได้ ยังอยากมี ยังมีความโลภที่จะเอาเงินของคนอื่น ยังมีความโลภที่จะคดโกงคนอื่น อยากได้นู่น อยากได้นี่ อยากได้สารพัด หาวิธีมาโกหกคนอื่น หาวิธีมาหลอกลวงคนอื่น ยังไงเสียเขาก็ยังมีเหตุปัจจัยที่ทำให้เขา จะต้องได้รับผลแห่งวิบาก เขาจะต้องได้รับความทุกข์จากการกระทำทางกาย ทางวาจาและทางใจอย่างแน่นอน ไม่วันใดก็วันหนึ่ง เพราะการที่ไปเอาของของคนอื่น ที่เจ้าของไม่ได้ให้ มันจะเป็นการผิดศีลในข้อที่สอง คือตั้งใจที่จะเอาของที่เจ้าของไม่ได้ให้ ด้วยอาการแห่งขโมย การที่มีความโลภก็เป็นบาปอยู่แล้ว คิดโลภในการเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่น ที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ ก็เกิดบาปอย่างหนักอยู่แล้ว บาปเหล่านี้จะเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย ซึ่งนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยไม่จำเป็นจะต้องรอตาย เขาคดโกงเงินคนอื่น หรือเอาเงินของคนอื่นไป ชีวิตเขาไม่ได้มีความสุขอย่างที่เราเข้าใจก็ได้ ในใจของเขาอาจจะเต็มไปด้วยความทุกข์ นั่นแหละคือหลุมฐานเพลิง หรือการเข้าไปอยู่ในหลุมของสัตว์นรก หรือกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย เพราะบางคนนั้นภายในเขาอาจจะมีความทุกข์มาก เหมือนตกนรกทั้งเป็น แต่ภายนอกนั้นเขาอาจจะไม่แสดงออกมาทางคำพูด หรือการกระทำให้เราเห็น ฉะนั้นเราเองถ้าถูกคดโกง ถูกหลอกลวง หรือเขายืมเงินเราแล้วเขาไม่ยอมคืน เขาจะต้องได้รับผลแห่งกรรมนั้นอย่างแน่นอน ไม่วันใดก็วันหนึ่ง วิบากกรรมมันรอส่งผลอยู่แล้ว ไม่ว่าจะปัจจุบัน หรือในเวลาต่อมาและในเวลาต่อมาอีก ซึ่งวิบากจากการที่เอาของที่เจ้าของไม่ได้ให้ จะอยู่ในบ้านหรืออยู่ในป่าก็ตาม หรือเป็นของที่ยืมเราไป เป็นของของเราที่เขาคดโกงไปเราไม่ได้ให้เราไม่เต็มใจให้ คนคนนั้นถ้ามีความโลภอยากได้ของเราตั้งใจที่จะเอาของเราเขาก็ไม่แตกต่างจากเป็นผู้ที่ลักทรัพย์หรือขโมยของผู้อื่น ฉะนั้นวิบากกรรมที่เขาจะได้รับก็คือ จะทำให้เป็นคนที่เสื่อมทรัพย์ มีเงินมีทองไม่ว่าจะมากจะน้อย ก็มีเหตุปัจจัยที่ทำให้เขาต้องเสียทรัพย์เหล่านั้น หรือทรัพย์สมบัติที่เขามีอยู่อาจจะเสื่อมไปอาจจะหายไปหรืออาจจะถูกคนอื่นเอาไปคดโกงบ้าง หรืออาจจะถูกคนอื่นหลอกลวงบ้าง เขาจะต้องเป็นผู้ที่เสื่อมทรัพย์เมื่อวิบากกรรมนั้นส่งผล ฉะนั้นเราเองเมื่อถูกกระทำอาจจะถูกคดโกงอาจจะถูกหลอกลวงหรืออาจจะถูกยืมเงินแล้วเขาไม่คืน เราอาจจะใช้กฎหมายที่อยู่ในทางโลกจัดการได้ แต่ส่วนทางธรรมเราเองปล่อยให้วิบากกรรมนั้นส่งผล เพราะอย่างไรเขาก็หนีวิบากกรรมไม่พ้น เขาสร้างกรรมที่จะให้ผลอย่างใด เขาจะเป็นผู้ที่รับผลแห่งกรรมนั้น ต่อให้วันนี้เขามีชีวิตที่สุขสบายมีเงินมีทองจากการคดโกงเราหรือจากการยืมเงินเราแล้วไม่คืน เราเองไม่ต้องไปเสียใจไม่ต้องไปทุกข์ใจ ไม่ต้องคับแค้นใจไม่ต้องอาฆาตพยาบาทเขา เพราะการคับแค้นใจอาฆาตพยาบาทหรือเบียดเบียนเขา เราจะเป็นผู้ที่สร้างกรรมไม่ดีให้กับตัวเอง เราเองก็จะได้รับผลแห่งวิบากกรรมนั้นอีกฉะนั้นถ้าเขาไม่ยอมคืนเขามาคดโกงเรา เราก็ใช้กฎหมายในทางโลกจัดการเขาได้ แต่ถ้าในทางธรรมยังไงเขาเองก็จะถูกกรรมเหล่านี้เล่นงาน และวิบากจากการที่เอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้นี้ ไม่ว่าจะเป็นการโลภหรือการลักการขโมยการอยากได้ของคนอื่น มีใจที่อยากจะได้ทรัพย์สมบัติของผู้อื่นยังไงเขาก็จะเป็นผู้ที่รับผลแห่งกรรมนั้นไม่ปัจจุบันก็รอในเวลาต่อมาอาจจะเดือน2เดือนอาจจะปี2ปี10ปีก็ได้เขาอาจจะได้รับวิบากกรรมนี้ข้ามภพข้ามชาติก็ได้ ฉะนั้นเราเองก็ต้องมาสำรวมที่เราด้วย เพราะถ้าเราคิดอะไรพูดอะไรทำอะไรที่เป็นทางที่ไม่ดีอันเนี้ยเป็นกรรมของเรา ส่วนเขามีเจตนาที่กระทำทางกาย ทางวาจาทางใจ ที่อยากจะได้ของเรา แน่นอนว่าวิบากกรรมนี้ หรือกฎแห่งกรรมนี้ ไม่มีใครที่จะหลุดพ้นไปได้ นอกเสียว่าเขาจะเป็นผู้ที่หลุดพ้นในชาตินี้ แต่ก็คงเป็นไปได้ยาก เพราะแม้แต่ทรัพย์สินเงินทองของคนอื่น เขายังมีความอยากได้ ยังคดโกงยังหลอกลวงคนอื่น ไม่มีทางที่เขาจะหลุดพ้นไปได้ เพราะการที่เขาจะหลุดพ้นไปในชาตินี้ สิ่งเหล่านี้เขาจะต้องละ เขาจะต้องเลิก เขาจะต้องไม่กระทำกรรมอันเป็นบาป เพราะการกระทำนี้มันเป็นหนทางเสื่อมของเขาเอง จะนำพาให้เขาเสื่อมทรัพย์ เสื่อมเงินเสื่อมทอง ต่อให้วันนี้เขาไม่เสื่อมทรัพย์ไม่เสื่อมเงินเสื่อมทอง เขาอยู่ดีกินดีมีความร่ำรวย แต่เมื่อใดวิบากกรรมมันส่งผล จากการคดโกงผู้อื่นหลอกลวงผู้อื่นอยากได้ทรัพย์สมบัติผู้อื่น ยืมเงินคนอื่นเอาของคนอื่นแล้วไม่คืน เมื่อวิบากกรรมส่งผล เขาจะเป็นผู้ที่ตกต่ำ เงินทองที่มีทรัพย์สมบัติที่มี มันก็จะเสื่อมไป หายไปจากเขา ต่อให้ไม่เสื่อมในชาตินี้ ในชาติต่อๆไป เมื่อเขาเกิดมาเป็นมนุษย์ หรือได้อัตภาพความเป็นมนุษย์ เขาก็จะเป็นผู้ที่ได้รับผลวิบากนี้อยู่ดี ก็คือเป็นเหตุให้เสื่อมทรัพย์ ฉะนั้นถ้าในชาตินี้ เขาไม่หยุดกระทำที่จะเอาของคนอื่น มีใจโลภที่อยากจะได้ของคนอื่นอยู่ร่ำไป เขาก็จะมีวิบากกรรมนี้ติดตัวไปเช่นเดียวกัน เรียกได้ว่าข้ามภพข้ามชาติ ฉะนั้นเราเองไม่ต้องเสียใจไม่ต้องทุกข์ใจ เราเองก็ใช้กฎหมายในทางโลกจัดการ ส่วนในทางธรรมปล่อยให้กฎแห่งกรรมจัดการ ก็คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ที่อยากจะรู้ว่าคนที่คดโกงผู้อื่นหลอกลวงผู้อื่นหรือยืมเงินคนอื่นแล้วไม่คืน เขาจะได้รับกรรมอะไร วิบากกรรมอย่างเบาก็คือทำให้เขานั้นเสื่อมทรัพย์สมบัติ เมื่อวิบากกรรมนั้นส่งผล ส่วนวิบากกรรมอย่างหนักก็คือจะเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยครับ กลับมาพบกับข้อคิดข้อธรรมได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุครับ